สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามอาการป่วยของ <laughs> คาราบาวครับ ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนักแล้วครับ กวนอ้ายมันละ นี่ ปกติมันต้องจะอี้ครับ เวลาผมเข้ามาในคอกแล้วมันต้องเดินมาโจนครับ ใบหูก็ยังเย็นๆ อยู่นะ ต้องยุบมาตั๋วอื่น เย็นเหมือนกั๋นครับ ว่าอากาศมันหนาวครับ วันนี้มีหมอกลงตวย เวลาผมเดินไปไหนมันก็จะเดินตวยก้นเข้ามาหา นะ ใค่ออกคอกแล้วครับ ตั้งไฟไว้หื้อ เอาหน้าไปวาบไฟ ขนไหม้หมด นี่เดินบ่เหมือนตะวาแล้วครับนี่ แต่ว่าก๋านก้าวแข้งก้าวขาก็ยังมีจ๊าอยู่ ขวายแล้วครับวันนี้ มันใค่ออกกั๋นละ แต่บ่ฮู้ว่ามันจะไปกับหมู่มันได้ก่อ แต่ถือว่าก๋านเดินมันดีกว่าตะวานักอยู่ อาจจะปล่อยอยู่ใก้ๆ กั๋นนี่แหละครับ ปล่อยไปกับงัวนี่แหละ อยู่ในคอกมันแคบครับ นะ รู้สึกว่ามีอารมณ์เล่นมาละ นี่ ตี้มันสุขภาพดี มันเคี้ยวเอื้องนี่ มันจะเป๋นอี้ครับนี่ เมื่อเจ๊ามาทุกตั๋วครับ เนี่ย เฮากดๆ ดูนี่ มันจะบ่มีหญ้าค้างอยู่ในกระเพาะหมักละเนี่ย มันจะต้องลึกเข้าไปอี้ครับนี่ นี่คือมันเคี้ยวเอื้องนะ สังเกตง่ายๆ ครับ นี่ มันจะว่ามเข้าไปหมดทุกตั๋วครับ นี่ ผมพอ เดี๋ยวจะว่าขี้โม้ครับ นี่ มันจะเป๋นแบบนี้ทุกตั๋วครับ นี่คือมันเอาหญ้าในกระเพาะหมักออกไปเคี้ยวครับ เคี้ยวเอื้องเมื่อคืน บ่ว่าตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ครับ จะเป๋นเหมือนกั๋นหมดเนาะ สังเกตง่ายๆ ครับ วัวควายตั๋วไหนตี้เจ็บป่วย กำนี้มันจะออกละ <laughs> นี่ เหมือนกั๋นทุกตั๋วครับ วันนี้ หันแล้วก็ดีใจ๋ครับ เพราะว่ามันน่าจะอาการดีขึ้นละ เดี๋ยวจะปล่อยมันออกไปครับ ปล่อยมันไปกับงัวปู้นละ เพราะว่าในห้วยมันก็ยังมีฮ่มอยู่ ยังเย็นอยู่ สัก 10 โมง 11 โมงก็เอาปิ๊กมาครับ ปล่อยมันออกไปเดินกับหมู่มัน มันย่ามเดินครับ ย่ามไปตวยหมู่ เฮาจะกักไว้ก็ยากอยู่ มันบ่ใค่อยู่ แค่นั้น เกี่ยวเอื้อง หญ้าในปุ๋มมันเกือบจะหมดละ แต่ว่าขี้ปุ๋มมันจะอี้หรอ เออ มันเหมือนบ่ได้เกี่ยวเอื้องเลย เนี่ย เอานี่ เนี่ย มันต้องเป๋นจะอี้เนี่ย แต่ว่ามันบ่เกี่ยวเอื้องเลย หญ้ามันเต็มแบบ ไปกิ๋นมาวันค่ำก็เต็มอยู่จะอั้นน่ะ กำใค่ออกละ ติดไฟดีละนี่ ไม้เนี่ย นี่ก็ไม้ดิบอะ ยุงก็บ่ปอมีนะ เฮาดังตรงในอะ บ่อย่างตึงวันนะ ตึงวันนี่ยุงมันจะเกาะอยู่ต๋ามเนี่ย ตางตี้จะออกเนี่ย มาเจ๊านี่ก็ มันก็บ่ดับนะ ไหม้ดีอยู่ ปล่อยไปตวยงัวมันเนาะ สัก 10 โมง 11 โมงก็เอาปิ๊กอะ ปิ๊กก่อนงัวก็ได้ ออกไปเดินยืดเส้นยืดสาย วันก่อนถ่ายคลิปไว้ครับ ต๋อนตี้มันบ่สบาย ย้อนไปดูมันก็เดินตวยก้นหมู่แต๊ครับ แต่มันบ่แสดงอาก๋านแบบชัดเจน ทุกทีมันจะเดินไปก่อนหมู่มันนี่ จะเดินไปขี้ข้างแม่มันตลอด แต่วันนั้นผมสังเกตละ ไปดูในคลิป ย้อนไปดู มันเดินตวยก้นครับ ไปหมดละ นี่ มันต้องเดินโวยๆ อี้ครับนี่ ก้าวติดก้าว ก้าวติดก้าว แต่ว่ามันเดินย้อยย้อยเอา น่ะ มันจะบ่ห่างแม่มันนะ จะเดินไปด้วยกั๋นตลอด ไปไหน ขึ้นดอยก่อ มาละ ขึ้นดอยแล้ววันนี้ มันแข็งแรงครับ ควายนี่ ละ ได้หญ้าใส่ปากหมดละ กำนี้มันจะขี้เหี้ยนะ เฮ้ย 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 จิ๊ด ไผลัดมานี่บ่ได้เอาเจือกขึ้น ไป เร็ว นะครับ ถือว่าฟื้นตั๋วเร็วอยู่ ถ้าเทียบกับไอ้อินนี่ คาราบาวนี่จะฟื้นตั๋วเร็วกว่าครับ พุ้นละ วันอื่นมันก็บ่ขึ้นนะ วันอื่นมันก็เตียวไปปุ้นครับ กำนี้มันบ่กั๋วเจือกละ <laughs> มันต้องโดนไฟดูดสักเตื้อนึ่ง น่าจะปล่อยหื้อมันเล็มครับ เป๋นแปลงเล็ม ปล่อยได้ปลูกหญ้าแพงโกลาตังเหนือปุ้นก่อน ใจ๋มันนี่ใค่ลงไปเล็มขนาด บิ่งนี่มันเสียอย่างเดียวคือเวลาฝนตกมาน้ำมันท่วมครับ น้ำขัง แล้วก็มันเอาขี้ดินแดงจากบนดอยไหลลงไปครับ หญ้าเลยบ่ค่อยงาม เลือกครบ เป๋นเลือกตั๋วน้อยครับ เลือกลายๆ มันจะเป๋นฟ้าเป๋นเมฆอยู่หลายวันอยู่ครับ เดี๋ยวฝนก็จะตกมาแหมละ ช่วงวันตี้ 11 ถึง 15 อันนี้ก็จะตัดหญ้าเนเปียหื้อเหมือนเก่าครับ ต๋อนเลี้ยงอาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปครับ ปู้นละ อยู่บนปู้นละครับ ก๋านเดินก็ปกติแล้วครับ ดูกิ๋นหญ้า ดูกระฉับกระเฉงครับ แต่ว่านี่คนละเรื่องเลย วันนี้ผมก็บ่ได้เอายามาตวยครับ เพราะว่าเมื่อตะวามันก็เกี่ยวเอื้องละ มันฟื้นตั๋วเร็ว ฉีดไปแค่วันเดียวครับ เวลายับมันเข้าแกบนี่มันเครียดกั๋น โดนฉีดยานี่ มันกั๋วครับ อากาศจะอี้ก็จะมีหิ้นมียุงครับ บดๆ มืดๆ นี่ ข้าวก็เริ่มเหลืองครับ เริ่มแก่ละ ข้าวปี๋นี่ แต่ข้าวดอกก็ยังเกี่ยวบ่ได้หมดเตื้อ เกี่ยวบ่แล้วเตื้อ ก่อยเกี่ยวไปครับ ก้ำขึ้นมา นี่เตียวตังลุ่ม กะไอ้ก้ำตั๋วเดียว <laughs> ตั๋ววานี่เตียวกั๋นตังลุ่มหมด ตึงวันมันก็บ่ขึ้นนะ แล้วนี่น่าจะปล่อยควายครับ ก็เลยขึ้น แต่ก็บ่ได้นิ่งนอนใจ๋ มื้อแลงก็จะเช็คอาก๋านแหมรอบนึ่งครับ เข้าไปในคอกปุ๊บก็ต้องผ่อว่ามันเกี้ยวเอื้องก่อ แต่ดูมันกิ๋นหญ้านี่ดูดีกว่าตะวาครับ ตะวานี่กิ๋นหญ้าแบบ เหมือนมีหญ้าค้ำคออยู่อะ กลืนก็กลืนยาก เคี้ยวก็เคี้ยวยากครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอางัวออกจากคอกก่อน ก็จะปล่อยมันเลี้ยงแล้วกั๋นครับ ขอบคุณทุกคนตี้เข้ามารับชมคลิปครับผม ขอบคุณทุกคนตี้กดติดตามครับ ขอบคุณจ๊าดนักครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ